ำหรับเรื่องของสิว PCOS นะคะ ถ้าใครก็ตามที่มีอาการดังต่อไปนี้ ก็คืออ้วน เป็นสิวตามคาง ผิวมัน ขนดก มีหนวด ก็ประจำเดือนขาดขาดหายหายจะบอกว่าสิ่งที่ต้องรีบรักษาอาจจะไม่ใช่สิวนะคะ แต่คือชีวิตของทุกคนค่ะ สวัสดีนะคะทุกคนกลับมาเจอกันกับรักเภสัชรักนะคะ อาทิตย์นี้เราก็จะมาในหัวข้อสิว PCOS นะคะ ถ้าอยากจะฟังคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติ๊งติ๊งแล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่องของรักมีระบบ Super Thanks แล้วสามารถขอผู้หญิงคนนี้มันจะเป็นค่ากาแฟค่านวดแก้ปวดหลังได้หมดเลยนะคะ เราจะได้มีคอนเทนต์ดีๆมาฝากทุกคนกันค่ะ PCOS เนี่ยหรือว่า Polycystic Ovary Syndrome นะคะ คือภาวะถุงน้ำรังไข่หลายใบ ว่าโรคถุงน้ำรังไข่ หรือว่าภาวะไข่ไม่ตกเรื้อรัง คือจุดเริ่มต้นอ่ะเป็นภาวะเป็นกลุ่มอาการ ซึ่งมันสามารถพัฒนาไปเป็นโรคภัยไข้เจ็บได้ด้วย ทีนี้นะคะสาเหตุของ PCOS เนี่ยทำไมไข่ไม่ตก เพราะว่าจริงๆแล้วมันเกิดจากฮอร์โมนอ่ะผิดปกติ มีความไม่สมดุล เช่นอาจจะเกิดจากภาวะดื้ออินซูลิน หรือว่าบางคนฮอร์โมนเพศชายสูง ก็เลยทำให้เกิดอาการสิวหน้ามันขนดก หรือว่าบางคนก็อาจจะเป็น PCOS จากพันธุกรรม ถ้าคุณแม่ใครที่เป็น PCOS ลูกสาวเตรียมตัวเป็น PCOS ได้เลยค่ะเพราะเรียกว่าส่งต่อกันแบบทายาทอสูรได้นะหรือว่าเกิดจากพฤติกรรมจริงๆเลยเรียกว่าไม่ได้มีพันธุกรรมอะไรที่ทำให้เป็น PCOS ได้ แต่ว่าตัวเองทำกรรมของตัวเองสร้างพฤติกรรมแบบเขาเรียกว่า bad habit อะหรือว่า bad behavior ของตัวเอง พอใช้ชีวิตเครียดเกิน พอเราเครียดเราก็ต้องกิน พอกินเราก็กินไม่ดีกินเพื่อให้เรามีความสุข แล้วทีนี้เวลาที่เราทำงานหนักมากๆจริงๆอะเวลาแบบอาจจะต้อง โอ ที อะเวลาพักผ่อนเรามันก็น้อยไอ้ถึงเวลาที่จะได้พักจริงๆก็เลยเอาเวลาที่จะต้องนอนอะมาดูนู่นดูนี่ดูนั่นก่อนนอน ก็เลยทำให้นอนน้อยไปอีกทำวนๆไปอย่างเงี้ยก็เลยทำให้ร่างพังส่งผลกระทบกับระบบฮอร์โมนได้หลายอย่างแต่ผู้หญิงก็อาจจะมาตกที่ทำให้เป็น PCOS ได้นะอีกเคสหนึ่งที่รักก็จะเจอบ่อยในยุคนี้ก็คือ กินบุ๊บจนอ้วนแล้วอ้วนจนฮอร์โมนผิดสมดุล เฮ้ย อันนี้เกิดขึ้นจริงแล้วนะ เป็นเล่นไประวังระวังไว้ให้ดี การเป็นสิวขึ้นซ้ำๆที่คางแล้วเป็นสิว PCOS เนี่ยมันสามารถหายขาดได้ไหม ข่าวร้ายนะคะ ตัวโรค PCOS ไม่หายขาด แล้วก็ไม่มีอะไรที่สามารถป้องกันการเกิด PCOS ได้ สิ่งที่ทำได้คือทำอะไร เรามีหน้าที่ได้แค่รักษาเพื่อป้องกันโรคต่างๆที่มันจะตามมาหลังจากที่เราเป็น PCOS เท่านั้น ยาช่วยได้ แต่ว่าระยะการเห็นผลในช่วงของการรักษา คือหมอเราเขาจะต้อง follow up เราอะทุกสามเดือน หรือว่าแบบถี่กว่านั้นอะให้เตรียมปีนั้นทั้งปีเป็นปีแห่งการหาหมอไปเลยคืออยู่จะได้หาหมอแบบฉ่ำๆ ฉะนั้นถ้าใครก็ตามที่มีสิว มีภาวะอ้วน ผิวมันขนดก แล้วก็ประจำเดือนมาไม่ค่อยปกติกระปิดกระปอย แล้วถ้าอยากจะไหวตัวทัน เอาให้รอดจาก PCOS เนี่ย เราจะบอกว่าเคล็ดลับง่ายๆเลยนะคะ ลดน้ำหนักดูก่อน ลองอดหวานให้ได้ก่อน สักอาทิตย์สองอาทิตย์เอาจริงๆอันนี้หมอสูแนะนำมาเลยนะคะเขาบอกว่าถ้าทำได้อะเดี๋ยวสิวลดเลย เราจะมารู้จักสิว PCOS กันเพิ่มเติมนะคะ เอาตรงสิว PCOS เนี่ยนะตอนนี้เป็นสิวที่รักเจอบ่อยมากๆเรียกได้ว่าหนึ่งในสิบของคนไข้รักสกินที่เป็นสิวหนักๆส่วนใหญ่แล้วเข้ามาให้รักดูแลเนี่ยเป็นสิว PCOS ดังนั้นนั่นแหละ แล้วก็ทุกคนก็จะแบบงงๆว่าแบบเฮ้ยคุณรักคะเข้ามาเนี่ยอยากให้คุณรักรักษาสิวนะคะสอนใช้สกินแคร์สิคะ จะให้หนูไปลดน้ำหนักทำไมคะ ทำไมต้องให้หนูมานั่งดูคลิปสิวประจำเดือนสิวฮอร์โมน สิว PCOS อะไรต่างๆด้วยแบบ so what ทำเพื่ออะไร หนูอยากให้คุณพี่รักษาสิวหนูค่ะ จะบอกว่าก็นี่ไงก็รักษาสิวอยู่ไง ที่รักแนะนำให้ลดน้ำหนักอะเราไม่ใช่แค่รักษาสิวนะคะ แล้วกำลังรักษาชีวิตคุณอยู่ด้วย ทุกการตอบในแบบสอบถามประเมินผิวที่รักส่งให้ไป สิบ ข้อทุกคำตอบที่ทุกคนตอบมา มัน lead มาทางสิว PCOS อะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตำแหน่งสิวนะ ก็จะขึ้นใหม่ค้างก็คอเป็นมาทีก็ระเบิดทีถึงมันจะมาน้อยๆก็เถอะแต่มันก็จะระเบิดอยู่ดีจำเดือนเนี่ยกระปิดกระปอยมีความอ้วนมีความจ้ำม่ำอีกผิวก็มันสกินแคร์ที่ใช้ก็อ่อนกว่าปัญหาผิวเยอะ ไหนจะไลฟ์สไตล์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเครียดกินหวานทำงานหนักนอนน้อย ยังไงก็เป็นสิวจาก PCOS ต่อให้แบบไม่ต้องเจอตัว มันก็เป็นแบบตัวโตๆเลยอะที่ทำให้รู้ว่าเออเป็นแน่ๆ ทีนี้เราจะมาถึงขั้นตอนของการแก้สิว PCOS อันดับแรกไลฟ์สไตล์ช่วยได้เลย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ยิ่งคนที่มีภาวะจ้ำม่ำหรือว่าเจ้าเนื้อ บี เอ็ม ไอ สูงร่วมด้วยนะคะ แล้วบอกเลยว่าไม่เกินสอง week ที่สามารถลดน้ำหวานแค่อย่างเดียวนะ ลดน้ำหวานได้แค่อย่างเดียวนะ เดี๋ยวน้ำหนักลงเลย แล้วพอน้ำหนักลงปุ๊บ สิวจะเลิกเห่อก่อนเลย ทีนี้ถามว่าแล้วปรับไลฟ์สไตล์เราจะทำอะไรได้บ้างนะคะ ก็คือหนึ่งเลยเราก็ต้องกิน clean เพื่อลดภาวะการดื้ออินซูลิน ควรจะลดให้ได้ประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ สมมติว่าตัวเล็ก หนึ่งร้อยห้าสิบหก หนัก แปดสิบห้า อ่ะเราก็ต้องลดน้ำหนักให้ได้อย่างน้อย ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือถ้า แปดสิบห้า ก็ต้องลดให้ได้ประมาณ แปดเก้า โลอะแล้วประจำเดือนเราอะก็จะเริ่มมาค่อนข้างปกตินะ เรื่องของการออกกำลังนี่ก็สำคัญนะ ก็จะแนะนำว่าให้เราทำ cardio แล้วก็ weight training ก็จะช่วยปรับสมดุลของตัวฮอร์โมนอินซูลิน แล้วก็ฮอร์โมนแอนโดรเจน หรือว่าพวกเทสโทสเตอโรนนะที่มันทำให้เราเป็น PCOS type อ้วนแล้วก็ type สิวได้ เรื่องที่สองที่ต้องทำคือการปรับสกินแคร์ช่วยได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราบอกว่าช่วยได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เพราะว่าจริงๆอ่ะมันก็เห็นเห็นกันอยู่ว่า PCOS อ่ะมันมาจากระบบร่างกายถูกไหมแล้วถ้าเราจะดีลกับสิ่งนี้ให้ดีที่สุด แนะนำว่าให้ใช้ Acne Complete Set ของ Lux Skin ไปเลย ถ้าเป็นสิวประเภทอื่นอ่ะโดยปกติอ่ะรักจะแนะนำประมาณว่าเออมันต้องใช้ลิปนี้ประมาณนี้นะรักจะไม่ได้ป้ายยาของแบรนด์ตัวเองขนาดนี้ แต่ว่าถ้าเป็นสิวฮอร์โมนนะทุกคนจะรู้เลยว่ารักจะป้ายยาเป็นสกินแคร์แบรนด์รักเลย ซึ่งก็คือให้เริ่มต้นด้วย Acne Complete Set ไปเลยนะคะทำไม ถึงป้ายยาแบบนี้มีเหตุผลหลักๆอยู่ สี่ ข้อนะคะ คือ หนึ่ง เลย การที่เราจะลดน้ำหนักลดความจ้ำม่ำของตัวเองแก้ต้นเหตุของการเป็นสิว PCOS อะมันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ว่าการทาสกินแคร์ปลายเหตุอะมันง่ายกว่าแล้วมันก็สามารถทำได้เลย แต่ปัญหาคือมันไม่ใช่สกินแคร์ทุกแบรนด์ที่เราเห็นนะตอนนี้หรือว่าสกินแคร์ทุกอย่างที่เราใช้อะมันจะสามารถแก้ปัญหาสิวที่มันมาจากระบบภายในร่างกายได้ดี ประเด็นที่สองเลยก็คือกลไกการออกฤทธิ์แล้วก็ความเข้มข้นที่เพียงพอที่จะทำให้ผิวแข็งแรงอะของตัว Acne Complete อะมันมากอะมัน so powerful อะมันไม่ได้จำเป็นที่จะต้องแบบทาหลายขั้นหลายชั้นเกินจนครีมมันไม่ซึม คืออย่าลืมว่าผิวของเราอ่ะมันบางแค่กระดาษ เอ สี่ เนาะเออคือถ้าเราทาสกินแคร์มากกว่า ห้า ขั้นตอนอ่ะมันก็ไม่ซึมแล้ว แต่ว่า Acne Complete อ่ะมันมีแค่ สาม ขั้นตอนก็คือมีตัวเจลแต้มสิวเซรั่มแดงแล้วก็กันแดดชมพูใช่ปะเอาดีๆมันยังเหลืออีก สอง ขั้นตอนอีก สอง ที่ให้สกินแคร์ตัวอื่นนะลงผิวของเราได้สำหรับเคสไหนที่แบบเป็นคนที่เป็นสิวแล้วบวกหน้ามันเกินจริงๆอ่ะเออมันก็ยังมีที่ว่างอีก สอง ที่ไว้ให้ใส่ตัวผลัดผิวแล้วก็ใส่ตัวคุมความมันได้ เรื่องที่ สี่ เลยก็คือเนื้อทั้งหมดของ สาม ตัวนี้เป็นเนื้อ water base มันจะไม่ได้สร้างปัญหาสิวอุดตันที่มาจากการใช้เนื้อมอยที่แบบครีมเกินอะคนที่เป็น PCOS อะก็จะมีความผิวมันจะแย่อยู่แล้วอะคือถ้าจะทาเนื้อครีมเข้าไปอีกมันก็จะยิ่งอึดอัดเข้าไปอีก อีกข้อนึงที่รักแถมให้เลยก็แล้วกันนะคะ ถ้าใช้ต่อเนื่องด้วยนะ แล้วก็จะได้ follow up ได้ แล้วก็จะได้บอกได้ด้วยว่าณตอนนี้ที่เราใช้สกินแคร์อย่างจริงจังกันเบอร์นี้แล้วอะมันโอเคหรือว่าไม่โอเคยังไง คือถ้าสมมติว่าลองใช้สกินแคร์ร่วมกับการปรับไลฟ์สไตล์บางส่วนแล้ว แล้วรักเช็คแล้วมันยังแบบเออมันยังไม่ work จริงๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้บอกได้ว่าเออจังหวะเนี้ยไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณต้องไปหาหมอเท่านั้นแล้วนะคะ สรุป skincare routine สำหรับคนที่เป็นสิว PCOS ให้เลยนะคะ ตัวแรกเลยนะคะอ่ะเริ่มให้ตั้งแต่โฟมล้างหน้าเลย ตัวโฟมล้างหน้าเนี่ยเราจะแนะนำว่าให้ใช้เป็นโฟมที่เป็นเนื้อครีมขาวๆทึบๆนะคะ เพราะว่าอันเนี้ยเราจะใช้กำจัดพวกไขมันหรือว่าน้ำมันส่วนเกินที่มันแบบทำงานผิดปกติออกมาอย่างเงี้ยมันก็จะได้รักษาความสะอาดของผิวในแต่ละวันได้ดีนะคะตัวที่สองถัดมาพอเราล้างหน้าเสร็จปุ๊บก็จะแนะนำให้ใช้เป็นตัวเจลแต้มสิว เราจะให้ทาทั่วหน้าไปเลยนะ ก็คือว่าให้ทาทั่วหน้าเนี่ยเพราะว่าเวลาที่เรามีภาวะพวกแบบฮอร์โมนในร่างกายผิดปกติ มันจะกระตุ้นให้เกิดความอักเสบมาถึงผิวได้ ความอักเสบภายในผิวอ่ะมันจะก็จะกระตุ้นให้เกิดสิวได้ ถ้าเราใช้ไอตัวเจลแต้มสิวของรักเนี่ยมันจะมีพวกสารปรับปรุงผิวแล้วก็สารจัดการความอักเสบอ่ะมันจะช่วย จัดการความอักเสบภายในผิวสาเหตุของการเกิดสิวไม่ว่าจะเป็น stress หรือว่าน้ำตาลต่างๆที่มันผ่านกลไกอะไรต่างๆแล้วมันก็ระเบิดลำดับที่สามคือตัวเซรั่มแดงเป็นตัวให้ความชุ่มชื้นแล้วก็เสริมเกราะป้องกันผิวนะคะเพื่อที่จะให้ผิวมันสามารถทำงานได้ตามปกติซ่อมได้ตามปกติช่วยทำให้ระยะยาวเนี่ยสิวเก่าก็หายสิวใหม่ก็ไม่ขึ้นนะคะตัวถัดมาก็คือกันแดดกันแดดอะไม่ว่าเราจะมีปัญหาผิวหรือไม่มีปัญหาผิวยังไงมันก็ต้องใช้อยู่แล้วซึ่งเราต้องเลือกเป็น SPF ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวกนะคะกันแดดเนี่ยเราใช้เพื่อป้องกันปัญหาสิวที่มันมาจากพวกแดดความร้อนมลภาวะต่างๆถัดมาตัวที่ add on เพิ่มเติมนะคะก็คือเรื่องของการคุมความมันแล้วก็การผลัดผิวการคุมความมันเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราเป็นคนที่ผิวมันจริงๆเราใช้มอยก็แล้วแบบใช้เซรั่มแดงก็แล้วแล้วผิวก็ยังมันอีกก็คือมันมันจากแบบมันมันจากต่อมไขมันผิดปกติเพราะฮอร์โมนไปแล้วอะให้ใช้พวกตัวแบบพวก active ingredient ส่วนผสมที่มันคุมความมันไปเลยก็จะช่วยได้นะคะก็จะมีพวกแบบ พี ที zinc อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ active ingredient ที่เป็นแบบสารสกัดต่างๆในสกินแคร์ที่คุมความมันได้สามารถใช้ได้เลยหรือถ้าใครที่เป็นแบบผิวมันมีความแบบหยาบหยาบจับแล้วดูสักๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าผิวไม่ค่อยเรียบอะไรแบบนี้เพราะว่ามีขุยผิวเยอะอ่ะพวกตัวผลัดผิวเนี่ยก็สามารถใช้ได้นะคะเพื่อที่จะลดความเสี่ยงจากการอุดตันจากพวกแบบเซลล์ผิวที่มันค้างๆคาๆอยู่บนหน้าเราเราสามารถเลือกได้สองแบบนะการผลัดผิวเราจะเลือกผลัดแบบเคมีก็ได้ใช้พวกกรดแบบ เอ เอช เอ บี เอช เอ พี เอช เอ อะไรพวกเนี้ยได้หรือว่าเราจะใช้เป็นพวกสครับก็ได้ต้องดูว่าเราพ่วงผิว sensitive มาหรือเปล่าถ้าเราผิวแพ้ง่ายก็ไปเป็นสครับว่าถ้าผิวเราไม่ได้แพ้ง่ายขนาดนั้นก็มาเป็นพวกกรดผลัดผิวก็ได้มาถึงตรงจุดนี้หลายๆคนที่ฟังมาก็จะแบบดราม่าว่าเป็นเภสัชแล้วทำไมถึงมาแนะนำให้รักษาสิว PCOS ด้วยการใช้สกินแคร์ของตัวเองล่ะไม่แนะนำให้ทุกคนที่เป็นไปหาหมอตั้งแต่แรกล่ะเป็นหนักขนาดนี้สิ่งแรกที่หมอจะให้ทำนะคะหมอเฉพาะทางสูนี่แหละจะให้ทำเลยสำหรับคนที่เจอว่าเป็น PCOS อะคือให้ลองปรับไลฟ์สไตล์แล้วก็ลดน้ำหนักก่อนยาก็ต้องกินเพื่อที่จะรักษาต้นเหตุสกินแคร์ก็ต้องใช้น้ำหนักก็ต้องลดเพราะว่านี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้สุดท้ายเป็นการรักษาที่ยั้งยืนยงยั่งยืนที่สุดในการแก้ปัญหา PCOS ไม่ว่าจะไปหาหมอหรือไม่ไปหาหมอ น้ำหนักก็ต้องลดอยู่แล้วถ้างั้นทำไมไม่ลองลดน้ำหนักตั้งแต่แรกดูเลยล่ะเรื่องสกินแคร์จะไปหาหมอไม่ไปหาหมอถ้าสมมติว่าเราปรับเรื่องการดูแลตัวเองเรื่องไลฟ์สไตล์คุมน้ำหนักแล้วก็ใช้สกินแคร์ที่ดีร่วมด้วยแล้วบังเอิญว่ามันจบมันก็จบตั้งแต่ตรงนี้เลยโดยที่เราไม่ได้ต้องไปหาหมอตั้งแต่แรกนึกออกไหมอันที่สองเลยที่ไม่ได้แนะนำให้ไปหาหมอตั้งแต่แรกนะคะเวลาที่เราจะไปหาหมอด้วยเคสของการเป็น PCOS อะค่ะคือเราต้องรู้นะว่าเราก็เองก็ต้องเตรียมตัวในการ follow up อย่าหยุดอย่าขาดการหาหมอเราต้องพร้อมที่จะเป็นเด็กดีเป็นคนไข้ที่เชื่อฟังของหมอด้วยเพราะว่าหมอเขาก็ต้องเช็คว่า ค่าเลือดผลของยาที่เขาให้ไปมันเป็นยังไงบ้าง บางคนก็อาจจะได้กินยาคุม มันก็ต้องใช้ระยะเวลา หนึ่ง เดือน up หรือว่า สาม เดือน up ถึงจะเห็นผลที่ stable ได้ ถ้าสมมติว่าใครที่เป็น type ขนดกแล้วต้องใช้ยาอย่างเงี้ย ยาแก้ขนดกจากการเป็น PCOS อะใช้ระยะเวลา หก เดือนนะคะ กว่าจะรู้เรื่อง ถ้าคิดจะไปหาหมออะเราแทบจะต้องยกปีทั้งปีนั้นน่ะให้กับหมอเฉพาะทางสูไปเลยนะคะ ข้อที่สามที่จะบอกเลยก็คือว่าสุดท้ายการไปหาหมอสูเฉพาะทางสูเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุด ถ้าเราไม่ได้พร้อมที่จะเป็นเด็กดีของหมอตั้งแต่แรก คิดว่าจะไปไปหยุดหยุดไปแล้วแบบไม่หายแล้วก็จะกลับมาโทษหมอว่าโอ๊ยไม่เห็นดีเลยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่พร้อมที่จะเสียวิธีที่ดีที่สุดในการรักษา PCOS จากการที่ไปไม่สม่ำเสมอนะ ก็อย่าทำแบบนั้นสำหรับ PCOS นะเราจะบอกเลยว่าแบบเป็นคนไข้เมื่อพร้อมอะไม่เกินจริง คำถามคือแล้วเมื่อไหร่เราจะไปหาหมอดีนี้ถ้าสมมติว่าลอง test ทุกอย่างดูแล้วดูแลตัวเองก็แล้ว skincare ก็โอเคแล้ว แล้วมันยังไม่ work จริงๆอะเออไปเลย คืออันเนี้ยต้องแล้วแหละ แล้วเราก็ต้องใช้พลังงานมากขึ้นในการที่จะดูแลตัวเองมากขึ้นด้วยนะคะ เพราะว่ามันพิสูจแล้วว่าของเรามันคงเป็นอะไรที่มันมากกว่าแบบ มันคงมากกว่าผิวมากกว่าการคุมน้ำหนักแล้ว มันอาจจะเป็นเรื่องของระบบฮอร์โมนที่มันผิดปกติจริงๆก็ได้ ถ้าเราไปถึงจุดนั้นแล้ว เราจะบอกเลยยากินยาฉีดมาครบแน่นอน ไม่ต้องกังวลสำหรับบางเคสนะคะที่มีความต้องการพิเศษ เช่น PCOS แล้วก็ดันอยากจะมีลูกด้วยทั้งๆที่เมนเราก็มาไม่ได้ปกติอะไรอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยต้องไปหาหมอเพราะว่าต้องไปกินยาที่แบบเร่งการตกไข่อะไรแบบนี้ไปเตรียมสภาพมดลูกเราให้พร้อมกับการมีน้องได้สำหรับบางคนที่แบบไม่รู้ล่ะ จะเป็นมากเป็นน้อยไม่รู้ล่ะ แต่ฉันอยากเอาให้ชัวร์อยากไปอัลตราซาวด์ให้รู้เลยว่าฉันเป็นถุงน้ำในรังไข่เยอะจริงๆอะไรอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยก็ไปเลยก็ได้ หรือบางคนที่แบบมา realize ตัวเอง ในวันนี้เลยว่าเฮ้ยฉันว่าแบบฉันต้องเป็นเยอะแน่ๆเลยว่ะ อยากจะไปหาหมอเลย ได้ it's okay เพราะว่าเราจะบอกว่าใดๆก็ตามการพบแพทย์เฉพาะทางสูอะสำหรับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีที่สุด the best ที่สุดจริงๆ แต่ว่าเคสที่รักบอกไปก่อนหน้านี้คือเคสคนที่แบบไม่พร้อมอะคือคนที่ไม่พร้อมมันก็จะยาก ประเด็นหนึ่งบางคนก็อาจจะแบบฟังรักเสร็จปุ๊บแล้วแบบว่าอุ๊ยจริงๆแล้วว่าเราสามารถหายามาใช้รักษา PCOS ได้เองหรือเปล่าอะไรแบบนี้จะบอกว่าอย่าหาทำนะคะ อย่าได้หายามารักษา PCOS เองเด็ดขาดถึงตัวเราเองอ่ะเราจะเป็นเภสัชเลยก็จริง ถึงเราจะมีประสบการณ์ในการรักษาสิวที่มาจากปัญหา PCOS ก็จริง แต่ทุกคนจะเห็นว่าในคลิปเนี้ยเราจะหลีกเลี่ยงการพูดถึงยาคุมยาฉีดยาช่วยตกไข่ยาช่วยลดน้ำหนักทั้งหมดหลักพูดแค่ว่ามีแต่เราจะไม่ได้พูดว่ามันชื่ออะไรโดสเท่าไหร่โนเราจะไม่พูดเลยเพราะรักรู้ว่าถ้ารักพูดไปปุ๊บอะจะต้องมีคนที่เอาข้อมูลเนี้ย ไปใช้รักษาตัวเองแบบผิดๆ แล้วมันอาจจะบานปลายเป็นอะไรที่มันมากกว่าเดิมได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยว่าวันนี้เราก็จะมาอธิบายให้ทุกคนเข้าใจ แบบ nature ธรรมชาติของ PCOS แล้วก็สิว PCOS ล้ำลึกก่อนเพื่อที่จะแบบตระหนักได้ว่าเออมันก็ไม่ใช่อะไรที่มันดีลได้ง่ายๆนะ จริงๆแล้วอะ PCOS มันเป็นโรคอะไรที่มันมีประเด็นมากกว่านั้นเยอะเยอะแบบเยอะเลยจริงๆ PCOS อะถ้าเราสามารถรู้ตัวเองได้ไวรักษาไวเป็นอะไรที่ได้เปรียบมากบางคนอาจจะเริ่มเห็นอาการจากการที่เป็นสิวพร้อมๆกับการที่เราจ้ำม่ำหน้ามันขนดกอะไรต่างๆ แต่ว่ารู้ไหมว่าสิ่งที่มันมากกว่าสิวแล้วก็ความที่ทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจตัวเอง รู้สึกว่ามันแบบอืม beauty standard เราไม่ค่อยได้เลยว่ะ เราจะบอกว่าสิ่งที่มันตามมานะคะ คือหนึ่งการมีลูกยาก เพราะว่าเมนเรามันมาน้อยเกินมาบ้างไม่มาบ้างมันมันไม่มีอะไรไปฝังอะมันก็มีลูกยากอยู่แล้วสองซึมเศร้าจิตตก อันนี้มี งานวิจัย อย่าเรียกว่างานวิจัยเลย เรียกว่ามีการศึกษาแบบชัดเจนมากๆ เพราะว่าเอาแค่สิวก็มีการศึกษามาอยู่แล้วนะคะ ว่าคนที่เป็นสิวมากๆอ่ะก็ทำให้เป็นซึมเศร้าได้ เพราะว่าแบบอ่ะรูปลักษณ์หน้าตาอะไรของเรา มันก็อาจจะเกิดความไม่มั่นใจในตัวเองแบบ self-esteem ต่ำก็เลยทำให้เป็นซึมเศร้า แต่เนี่ย PCOS อะกับสิวอะมันคือเป็นทั้งสิวแล้วก็เป็นเรื่องของน้ำหนักตัวด้วยที่มันมีความจ้ำม่ำอะจะทำให้เราอะยิ่งไม่ชอบตัวเองแล้วก็ไม่ชอบผิวพรรณของตัวเองมากขึ้นไปอีกนะคะ เพราะฉะนั้น อาการซึมเศร้าที่มาจากเรื่องพวกนี้แบบทับถมกันอะเกิดขึ้นได้แน่ๆกับคนที่เป็น PCOS อันนี้ยังเบาๆ ถ้าหนักๆเลยนะก็คือว่าถ้าเราปล่อยให้เราเป็น PCOS แบบนานๆจริงๆอะแล้วเมนมันผิดปกติมากๆ มันก็จะทำให้เราอะเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูกได้นะคะ ไม่ต้องมีงานวิจัยค่ะ อันนี้มีการศึกษามาชัดเจนเลยว่าถ้าเราเป็นก็เสี่ยงในการเป็นมะเร็งตรงนี้ได้นะคะ คนที่เป็นเยอะๆก็อาจจะอ้วนจนคุมน้ำหนัก ไม่ได้ลดไม่ลงอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งส่งผลอะไรได้อีกอ้วนถาวร อืมเจอบ่อยอ้วนแบบเคยเห็นดาราหลายคนที่เขาอ้วนแบบทำไมเขาลดน้ำหนักไม่ลงวะไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากลดนะเขาลดไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยอ่ะซึ่งมันก็จะหลีดมาสู่ค่าเลือดผิดปกติก็จะทำให้เป็นเบาหวานไขมันความดันได้ก็จะทำให้เกิดอาการ ระหว่างนอนได้อีกก็จะเป็นคนที่แบบหยุดหายใจขณะหลับอะพวกที่แบบว่าเป็นคนจ้ำม่ำแล้วแบบนอนแล้วกรนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าโรค โอ เอส เอ อ่ะอ่ะก็เป็นได้หรือน้ำหนักตัวมากๆก็ทำให้เราข้อเข่าเสื่อมไขมันเกาะตับลามไปโรคหัวใจและหลอดเลือดคือมัน เป็นอะไรได้อีกมากมายขนาดนั้นแล้วยังไม่พออันนี้คือมาจาก PCOS นะอย่างเดียวที่มันจะทำให้เกิดสิ่งนี้ซึ่งอย่างที่บอกว่า PCOS สัมพันธ์กับอ้วน ความที่อ้วนนานๆเนี่ยมันก็เสี่ยงเป็นมะเร็งอีก เสี่ยงเป็นมะเร็งอะไรบ้าง เสี่ยงเป็นมะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูกเจ็ดเท่า มะเร็งเต้านม หนึ่งจุดสี่ เท่า มะเร็งตับ สอง เท่า มะเร็งตับอ่อน หนึ่งจุดห้า เท่า แล้วก็มะเร็งลำไส้ใหญ่อีก หนึ่งจุดสาม เท่า และมะเร็งไทรอยด์อีก หนึ่งจุดสาม เท่า เพราะฉะนั้นการเป็น PCOS ไม่ใช่เรื่องตลกนะฮะ ถ้าใครก็ตามที่ฟังมาจนถึงตรงนี้ แล้วเป็นสิว แล้วดันมาเจอกับลักด้วยใน Heal Session แล้วลักดันบอกว่าให้ไปลดน้ำหนักร่วมด้วย ขอให้ทุกคนรู้ไว้เลยนะคะว่าลักกำลังมองว่าคุณมีแนวโน้มที่จะเป็นสิว PCOS อยู่ ตอนนี้สิ่งที่ลักแนะนำอ่ะ คือลักไม่ใช่แค่แนะนำเพื่อให้คุณผิวใสไร้สิว แต่ลักกำลังต่อชีวิตให้คุณสามารถไร้สิวแล้วผิวสวยไปนานๆที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วนะคะเราจะบอกว่าเราจะหน้าสวยไปทำไม ถ้าเราไม่สามารถมีแบบอายุขัยที่ยืนยาว อายุขัยที่ยืนยาวแล้วหน้าสวยๆไปด้วยกันได้อะเออนึกออกไหมเราจะสวยไปทำไม ถ้าเราจะโรครุมเร้าขนาดนี้ นึกออกปะถ้าสมมติว่าใครที่แบบสงสัยว่าเอ้ยแล้วการดูแลสุขภาพต่างๆที่เราพูดถึงอะสั้นๆมันมีวิธีการดูแลยังไง เดี๋ยวเราจะแปะคลิปไว้ให้ทั้งหมดเลยนะคะ จะต้องเรียนรู้การดูแลสุขภาพอะไรยังไงบ้างเพื่อที่ทำให้อาการ PCOS ดีขึ้นในเบื้องต้นนะคะ แต่ว่า anyway สุดท้าย ถ้าเราปรับไลฟ์สไตล์ด้วยตัวเองแล้วมันไม่ดีขึ้นจริงๆ พบแพทย์เฉพาะทางสูตินรีเวชก็คือเป็นอะไรที่เยี่ยมยอดที่สุดนะคะสำหรับคอนเทนต์ในวันนี้ก็จะประมาณนี้แหละค่ะ แล้วก็ถ้าทุกคนที่ฟังแล้วรู้สึกว่าแบบวิเป็นแบบนี้เลย แล้วก็มีปัญหาเรื่องสิว PCOS อยู่ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ สิว PCOS อะมันเป็นอะไรที่คนเป็นเยอะมากเลยนะ อย่างที่เราบอกแหละหนึ่งแบบหนึ่งในสิบอะต้องเจอสักคนหนึ่งอะเออแล้วก็เลยว่าถ้าใครที่เป็นอยู่แล้วไม่รู้จะทำยังไง ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ ส่วนถ้าใครที่เป็นแล้วแล้วก็มีวิธีการดูแลตัวเองที่แบบจึ้งๆอย่างเงี้ยก็พิมพ์บอกได้นะคะ เผื่อที่คนที่เขามาดูคลิปนี้เขาก็จะได้มาอ่านคอมเมนต์คุณแล้วก็ได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไปด้วยกันนะคะ คลิปนี้ก็อาจจะต้องลาไปก่อนนะคะ เอาจริงนะ จากประสบการณ์ที่รักดูแลเคส PCOS มานะ ที่เป็นสิว PCOS กลัวสิวกลัวไม่สวยมากกว่ากลัวตายอีกค่ะ มีอยู่เคสหนึ่งนะที่เรารักษากันมาแบบระยะหนึ่งจนรักอะรู้ว่าสิวเขาน่าจะด้วย skincare แบรนด์รักเบอร์นี้แล้ว ใช้ Acne Complete Set ใช้เซรั่มทองแล้วอะไรก็แล้วอย่างเงี้ยปรับไลฟ์สไตล์ร่วมด้วยประมาณนี้แล้ว แล้วมันยังไม่อยู่อีก คือมันเป็นปัญหาที่เขาควรจะต้องไปเจอหมอสูแล้วแหละ ซึ่งเราก็บอกเขามาตั้งหลายครั้ง เฮ้ย you คือถ้าแบบ you ดูแลตัวเองดีขนาดเนี้ยแล้วมันยังเป็นสิวในระดับเนี้ยเราว่ามันไม่ work นะไปเจอหมอได้แล้ว เชื่อเถอะขอร้องว่ามันต้องมีปัจจัยอะไรบางอย่างที่มันต้องกินยาได้แหละ ซึ่งพูดให้ตายยังไง ไม่ยอมไปแบบไม่อยากไปหาหมอนู่นนี่นี่นั่นไม่อยากกินยาไม่ชอบกินยา blah blah จนวันหนึ่งรักบอกเขาไปว่า ถ้าไม่หาหมอไม่กินยาไม่ลดน้ำหนักแบบจริง ๆ จังๆนะ โอกาสที่สิวจะหายแล้วหน้าจะสวยอะยากยากยากแน่นอน สรุปว่าพอพูดแบบเนี้ยไปหาหมอเว้ยไปลดน้ำหนักเลยค่ะ แล้วแบบพอไปหาหมอไปลดน้ำหนักอะเอาแบบแค่แป๊บเดียวจริงๆอะคือด้วยความที่เขาแบบเริ่มเป็นไม่ได้เยอะมาก แล้วคือพอเขาไปหาหมอตั้งแต่เนิ่นๆแล้วปรับ skincare คู่กัน แล้วก็ยังแบบคุยกับรักอยู่อย่างเงี้ยสรุปดีขึ้นดีขึ้นแบบ control ได้เลย สิ่งที่เราจะบอกเลยนะก็คือว่า PCOS อะจริงๆมันเป็นอะไรที่มันอันตรายมากนะสำหรับผู้หญิงอะที่บอกไปว่ามันมีแบบเป็นอะไรแบบโรคอะไรต่างๆ ได้อีกเยอะแยะเลยจนถึงไปมะเร็งได้ แต่ว่าไม่กลัวมะเร็งเว้ยกลัวไม่สวย ถ้าสุดท้ายนะ มันแรงบันดาลใจของเราอะในการจะหาย PCOS อะคือความสวยอะก็ได้นะ ถ้าจะทำให้รักษาแบบรักษาสุขภาพสวยก็ได้อะอีกอย่างหนึ่งก็คือทั้งหมดทั้งมวลในคลิปเนี้ยเราไม่ได้จะบอกว่าการใช้ ruk Skin แล้วจะทำให้สิว PCOS หายนะ แต่เราจะบอกว่าใดๆก็ตามอะถ้าอยากจะให้มันดีขึ้นอะทำทุกทางค่ะ สกินแคร์ก็ต้องใช้ไลฟ์สไตล์ก็ต้องปรับแล้วมันจะทำให้คุณเป็นมิตรกับ PCOS มากขึ้นนะ รอบหน้าเจอกันนะจ๊ะ บ๊ายบาย